กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียนค่ะ พลวัตอาเซียนสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบความพร้อมของพม่านะคะ ในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ทันทีที่การแสดงชุดสุดท้ายในพิธีปิดการแข่งขันกีฬา Southeast Asian Games หรือที่ชาวอาเซียนเรียกกันสั้นๆว่ากีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 26 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียปิดฉากลง ภารกิจของการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในครั้งต่อไป ก็ส่งมอบให้กับหนึ่งในดินแดนแห่งสุวรรณภูมิ อย่างประเทศสหภาพพม่า กับการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬานานาชาติ หลังจากร้างเวทีไปนานถึง 44 ปี พม่าเคยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์หรือในชื่อเดิมคือกีฬาแหลมทอง 2 ครั้ง คือการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2504 และครั้งที่ 5 ปีพุทธศักราช 2512 4 ทศวรรษให้หลังในเดือนธันวาคม 2556 ประเทศพม่าพัฒนาและเปิดประเทศสู่สากล เรื่องนี้ทำให้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 ที่เมืองหลวงใหม่อย่างกรุงเนปิดอร์นำมาซึ่งความปิติและตื่นเต้นยินดีสำหรับประชาชนรัฐบาลพม่ารวมไปถึงผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติ พม่าจะจัดให้มีการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในวันที่ 11 ธันวาคม ถึงวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งตรงกับคริสตศักราช 2013 ทางการพม่าจึงนำเลขสวยมาเป็นเลขมงคลของการแข่งขัน คือวันที่ 11 เดือน 12 ปี 13 เรียงกันอย่างสวยงาม 11 12 13 เป็นธีมหลักในการประชาสัมพันธ์ โดยมีนัยยะในการเพิ่มคุณค่าให้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ซึ่งชาวพม่าถือว่าเป็นการเปิดประเทศสู่สากลอย่างแท้จริง การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่สหภาพพม่าจัดขึ้นใน 4 เมืองใหญ่ คือเนปิดอร์มีการแข่งขัน 23 ชนิดกีฬา ซึ่งรวมถึงการแสดงในพิธีเปิดและพิธีปิด เมืองที่ 2 และที่ 3 คือเมืองหลวงเก่าอย่างเมืองย่างกุ้ง แข่งขันกัน 8 ชนิดกีฬา และเมืองมันดาเลย์จะมีการแข่งขันฟุตบอลหญิง ขณะที่เมืองสุดท้ายเมืองที่ 4 ชื่อว่าเมืองปะเทียน จะเป็นพื้นที่สำหรับการแข่งขันกีฬาทางน้ำ 2 ชนิด คือวินเซิร์ฟและเรือใบ รวมชนิดกีฬาในการแข่งขันทั้งสิ้น 33 ชนิดกีฬา 460 เหรียญทอง มี 11 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่ประเทศไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ลาว พม่า กัมพูชา บรูไน และติมอร์ตะวันออก สัญลักษณ์ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 ที่พม่าเลือกใช้ คือตุ๊กตามาสคอตนกฮูก2ตัว เพศผู้มีชื่อว่าอูซิ่วยู และเพศเมียชื่อว่าดอโม โดยในความเชื่อของชาวพม่านั้น มีการอธิบายไว้โดยนักวิชาการชาวไทยอย่างอาจารย์อรนุชนิยมทรัพย์ ศูนย์พม่าศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร โดยระบุว่าชาวพม่าเชื่อว่านกฮูกเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี มั่นคง มั่งคั่ง โดยเฉพาะด้านการค้าขาย เพราะว่านกฮูกนั้นเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดหลักแหลม และนำมาซึ่งความโชคดีของเจ้าของ ขณะที่ชื่อเรียกมาสคอตเป็นภาษาพม่าอย่างอูซิ่วยูและดอโม ก็สะท้อนถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมพม่าได้เป็นอย่างดี โดยชาวพม่านั้นจะให้คำนำหน้าเพื่อการยกย่องเพศชายว่าอู และเพศหญิงว่าดอ ดังที่รัฐบาลเคยออกมารณรงค์ให้ชาวพม่านั้น เรียกชื่อผู้นำประเทศอย่างประธานาธิบดีเต็งเส่งว่าอูเต็งเส่ง และเรียกนางองซานซูจีว่าดอซูหลายคนจึงมีการเปรียบเปรยว่าพม่านำแนวคิดสองคนสำคัญ ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ซึ่งนำพาประเทศสู่การพัฒนามาเป็นหนึ่งในการตัดสินใจ ใช้มาสคอตเป็นนกฮูกทั้งสองตัวนั่นเอง ในด้านสนามการแข่งขันและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ทางการพม่าได้รับการช่วยเหลือจากหลากหลายประเทศ อาทิการสนับสนุนงบประมาณและองค์ความรู้ด้านกีฬา จากสหรัฐอเมริกาไทยและมาเลเซีย ขณะที่ประเทศจีนในฐานะที่เคยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ และสร้างความยิ่งใหญ่ไว้กับสนามกีฬารังนก จึงเป็นที่มาของการช่วยเหลือในการก่อสร้างสนามกีฬาแห่งชาติ ที่จะใช้ในพิธีเปิดและพิธีปิด สนามแห่งนี้มีชื่อว่าสบูติรีนเมนสเตเดียม ที่มีขนาดความจุ 35,000 ที่นั่งนอกจากนี้พม่ายังสร้างศูนย์กีฬาทางน้ำและศูนย์กีฬาในร่มรูปหยดน้ำ ขนาดความจุ 2,456 ที่นั่ง จัดการแข่งขันยิงธนูและขี่ม้า รวมถึงสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เทียบเท่าระดับเอเชีย ส่วนโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ขณะนี้ถือว่ามีความพร้อม 100% เต็มโดยถนนขนาดใหญ่ไล่เรียงมาตั้งแต่ขนาด 8 12 16 จนถึง 18 เลน พร้อมสร้างหมู่บ้านนักกีฬาและเตรียมความพร้อมโรงแรมที่พัก ในเมืองหลวงอย่างกรุงเนปิดอร์ถึง 25 โรงแรม เพื่อรองรับเจ้าหน้าที่ สื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งก่อนพิธีเปิดการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ นายอูเยมินยู รัฐมนตรีวัฒนธรรมของพม่าเปิดเผยว่า แม้ว่าพม่าจะได้รับความช่วยเหลือจากนานาชาติ แต่เขาก็เชื่อมั่นว่า พิธีเปิดการแข่งขันจะดำเนินไปตามแบบฉบับวัฒนธรรมของพม่า ซึ่งจะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชม และแขกผู้มาเยือนในพม่าในยุคเปิดประเทศ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยพม่าจัดเตรียมกำลังพลแบบเต็มอัตรา ดูแลนักกีฬาและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยสโลแกนหรือธีมการจัดงานในครั้งนี้ว่า Green Clean and Friendship มีความหมายว่าเกมกีฬาที่ใสสะอาด เพื่อมิตรภาพที่อบอุ่นและใกล้ชิด ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศ สัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ เนื่องจากในช่วงนี้มีการชุมนุมทางการเมืองบริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ จึงอาจทำให้ผู้ที่มาติดต่อขอทำหนังสือเดินทางที่กรมการกงสุลไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร ถึงแม้กรมการกงสุลจะเปิดให้บริการตามปกติก็ตาม กรมการกงสุลจึงขอแนะนำให้ประชาชนผู้ที่ประสงค์จะทำหนังสือเดินทาง ติดต่อขอรับบริการได้ที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลบางนา หมายเลขโทรศัพท์ 0 2383 8402-4 และโลตัสปิ่นเกล้า หมายเลขโทรศัพท์ 0 2433 0280-87 อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ที่ประสงค์จะมารับเล่มหนังสือเดินทางที่ทำไว้ณกรมการกงสุล กรมการกงสุลถนนแจ้งวัฒนะยังเปิดให้บริการตามปกติในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของเราชาวอาเซียน ส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดตามชมรายการ Asean Vision ย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และค้นหาคำว่า ASEAN Vision TV ค่ะ และกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำ 19 น.ถึง 19:30 น.ทาง Media News Channel กับรายการ Asean Vision วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ ลากันไปด้วยเกร็ดอาเซียน สวัสดีค่ะ
มังกรโคโมโดเป็นสัตว์ประจำชาติของอินโดนีเซียครับ